วันนี้มีคนไลฟ์เยอะเหมือนก่อนเงินเดือนออก <laughs> อ๋อรูปที่หนูไปดำนา ไม่มีใครถ่ายไว้ค่ะ เพราะว่ามันเลอะอะแบบเลอะตัวไปหมดเลยก็เลยไม่มีใครถ่ายไว้นะคะ ได้อยู่ ถ้าเกิดเราไม่รู้เวลาเราก็จะไม่รู้ว่ามันแบบกี่โมงแล้วนะคะ มันยังได้อยู่ เขาบอกว่าห้ามเลยเที่ยงคืน แต่แปลว่าเที่ยงคืนหนึ่งนาที เที่ยงคืนแบบ เที่ยงคืนห้านาที เที่ยงคืนแบบสามสิบนาทีอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังได้อยู่ เพราะว่ามันแบบ เที่ยงคืนแต่ยังไม่ตีหนึ่งอะ ถ้าเที่ยงคืนแต่ยังไม่ตีหนึ่งนะคะ ใช่ ถ้าเกิดสมมติโดนเขาแบบดุเราก็ต้องบอกว่าแบบ ผ่านแล้วเที่ยงคืนเลยเที่ยงคืนผ่านแล้ว มันเป็นช่วงเวลาโยกย้าย โยกย้ายโยกย้ายโยกย้ายได้จนจังหวะ บอกว่าคุมโทนค่ะ คุมโทน บี เอ็น เค นะคะ ใช่ นั่นแหละ เขาบอกว่าห้ามหลังเที่ยงคืน แต่เขาไม่ได้บอกว่าห้ามหลังเที่ยงคืนกี่นาทีอ่ะ เออ ไม่ได้ไม่ได้เล่ก็ต้องด้วยกล <laughs> อะไร หรือว่าหนูแบบ เปลี่ยนเวลาดีไหมคะ เปลี่ยนเวลาในโทรศัพท์ตัวเอง ใช่โปรโมทจาบาจาค่ะ อย่าลืมไปฟังนะคะ จาบาจาจาบาจาจาบาจา all night long จาบาจาจาบาจา in the groove yeah อย่าลืมไปฟังนะคะ ใช่ ยังมีเวลาอยู่นะฮะ เขานับป่ะวะ <laughs> ได้สิ ต้องได้สิ ได้สิ <laughs> น้ำตาไหลแล้วนะ จริงมันได้อยู่ สิบห้านาทีโถโอ้โห หนูจำไม่ได้แล้ว หนูจำไม่ได้แล้ว จริงๆแล้วแบบหนูเห็นคนพูดถามกันแบบในทวิตว่าเออ คิดว่า บี เอ็น เค เป็นเพลง T-pop แนวไหน คือจะแบบ เออ มันก็เพื่อชีวิตจริงๆแหละทุกคน มันเป็นเพลงเพื่อชีวิตค่ะ <laughs> ตอนนี้ก็คือไลน์เด้งรัวๆแล้วนะคะ <laughs> Music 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 อะไรอย่างเงี้ย เออ <laughs> เออาร์รออยู่หน้าห้องแล้ว เออ เราแบบ เราเบอร์ดีกว่า เราปล่อยเบอร์ อะไรไม่เห็นรู้เรื่องเลย